จัดเต็มนายกนั่งหัวโต๊ะดึงสี่กระทรวงแก้เผาอ้อยและพืชไร่ชนิดอื่นๆนั่นเองครับนายกออกนั่งหัวโต๊ะลงนามสี่กระทรวงควบคุมการเผาอ้อยและพืชไร่ป้องกันปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมโชว์ผลงานเผาอ้อยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับประชาชนในช่วงปีใหม่นี้นั่นเองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาเปิดเผยภายหลังประธานพิธีลงนามขอความร่วมมือว่าด้วยการควบคุมการเผาอ้อยและพืชไร่เพื่อป้องกันปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อสนองนโยบายสีเขียวของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับมลภาวะและสุขภาพของพี่น้องประชาชนซึ่งเห็นถึงความตั้งใจที่ดีตามสโลแกนอากาศดีตลอดปีใหม่นั่นเองระยะต่อมาเราก็ต้องคิดถึงเรื่องพลัดด้วยไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่เคยทำมาแล้วทำด้วยความสำเร็จมาแล้วทำด้วยความตั้งใจมาแล้วแต่ในปีหน้าเราจะต้องพลัดด้วยการเพิ่มศักยภาพต่างๆที่เรามีอยู่ในทุกกระทรวงและอาจต้องมีการเพิ่มจำนวนสมาชิก เอ็ม โอ ยู ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนายอนุทินได้กล่าวไว้นายอนุทินกล่าวว่ายอมรับในช่วงปีที่ผ่านมาได้เข้มงวดในการลดการเผาพืชไร่เพื่อลดมลภาวะในจังหวัดต่างๆและเป็นโจทย์ว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้บ้านเราไม่ไปเพิ่มมลภาวะจนเกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และกระทบไปถึงพี่น้องประชาชนทำให้เกิดปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจอย่างไรก็ตามจากนโยบายดังกล่าวทางภาคเหนือทำได้อย่างเต็มที่ใช้มาตรการทางกฎหมายควบคุมให้เกิดการเผาซากพืชไร่ต่างๆได้ผมได้ผลเพิ่มมากขึ้นแม้จะควบคุมได้ไม่หมดแต่จากการเปรียบเทียบการบันทึกข้อมูลลดลงได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทั้งสี่กระทรวงและต้องขอขอบคุณประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นชาวไร่อ้อยและพี่น้องเกษตรกรที่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนำพาสภาวะแวดล้อมและอากาศที่ดีให้กับคนไทยและประเทศไทยขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมและท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้กรุณารับนโยบายของผมเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติด้วยความรวดเร็วนายอนุทินกล่าวทิ้งท้ายด้านนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่าจากมาตรการเพิ่มการตัดอ้อยสดลดการเผาฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ข้อมูลจากสถานการณ์ผลิตอ้อยตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพบว่ามีปริมาณอ้อยสดเข้าหีบสูงสุดถึง เก้าสิบแปดจุด สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด ซึ่งกระทรวงตั้งเป้าตลอดการฤดูการผลิตนี้ให้มีปริมาณอ้อยสดเข้าหีบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากเกษตรกร โรงงานน้ำตาลและหน่วยงานทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ เมื่อทำให้แล้วก็อย่าลืมเงินค่าอ้อยสดของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกัน ยืนยันว่าในช่วง ยี่สิบสี่ วันที่ผ่านมาสามารถควบคุมการเผาอ้อยเป็นศูนย์ได้ และยังได้ขอความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ตัดอ้อยสด เพื่อทำให้การเผาอ้อยเป็นศูนย์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไปจนถึงวันเด็กแห่งชาติเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนโดยบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยในช่วงฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ต่อยอดไปถึงฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทับเจ็ดสิบ เพื่อป้องกันปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นายณัฐพลก็ได้กล่าวไว้ โดยขอให้ความสำคัญกับการลดเผาอ้อยทั้งก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวควบคู่กับการลดผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีและเครือข่ายปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานเพื่อให้เกิดความผลลัพธ์และต่อยอดในระยะยาวทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นก้าวต่อไปของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับนอกจากนี้มีแนวคิดผลักดันมาตรการเงินช่วยเหลือตามประสิทธิภาพและการใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมพร้อมประยุกต์ใช้ข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาจากแรงกดอากาศและทิศทางลมเพื่อควบคุมการเผาอ้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานของการควบคุมการเผาในเชิงพืชและการประยุกต์ใช้ข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเทคโนโลยีดิจิทัลต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดความคืบหน้าเกี่ยวกับการเรื่องเผาก็คือนายกเข้มก็คือไม่ยอมให้มีการเผาเกิดขึ้นถ้าไม่เผาแล้วอย่างไรทางรัฐบาลผู้เกี่ยวข้องก็อย่าลืมจัดเงินค่าตัดอ้อยสดให้พี่น้องประชาชนด้วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ